ที่ทำการปกครองอำเภอวังน้ำเขียว ตั้งอยู่หมู่ที่ 10 ตำบลวังน้ำเขียว อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา มีพื้นที่รับผิดชอบ 5 ตำบล 83 หมู่บ้าน มีภารกิจในการให้บริการประชาชนได้แก่ งานสำนักงานอำเภอ กลุ่มงานความมั่นคง กลุ่มงานบริหารงานปกครอง งานอำนวยความเป็นธรรม ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ และสำนักงานทะเบียนอำเภอ ปัจจุบันมีนายธรรมทัศน์ทองสำโรง ดำรงตำแหน่งนายอำเภอวังน้ำเขียว ที่ทำการปกครองอำเภอวังน้ำเขียว มีการยกระดับงานบริการ โดยได้ดำเนินสำรวจความต้องการของประชาชนในพื้นที่ และนำมาวิเคราะห์ประกอบเพื่อพัฒนาการบริการให้มีความสะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่าย โดยประชาชนสามารถเข้าถึงจุดบริการได้อย่างสะดวก มีระบบขนส่งสาธารณะประจำหมู่บ้าน มีรถจักรยานยนต์รับจ้างในการให้บริการ มีการออกแบบสถานที่โดยคำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ โดยจัดให้มีพื้นที่สำหรับจอดรถของผู้พิการ ทางลาด ราวกันตก พื้นผิวต่างระดับ จุดรอรับบริการเพื่อลดความแออัดภายในอาคาร จัดให้มีช่องทางพิเศษสำหรับผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และพระภิกษุ สถานที่ปฏิบัติงานมีความกว้างขวาง โล่ง โปร่ง สบาย มีแสงสว่างเพียงพอ มีป้ายระบุประเภทงาน เอกสาร หลักฐานที่ต้องใช้และค่าธรรมเนียมณจุดบริการ มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ มีการจัดพื้นที่สีเขียวเพื่อให้ผู้มาใช้บริการได้นั่งพักผ่อน มีการกำหนดพื้นที่สูบบุหรี่ และทั้งนี้ยังมีการส่งเสริมการคัดแยกขยะและลดการใช้พลังงานภายในหน่วยงานอีกด้วย การพัฒนาด้านการให้บริการ มีจุดบริการส่วนหน้า โดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ให้คำแนะนำก่อนเข้ารับบริการ มีระบบบัตรคิว เพื่อให้บริการอย่างเป็นธรรม มีระบบจองคิวออนไลน์เพื่อลดระยะเวลาการรอคอย มีการเปิดให้บริการในช่วงเวลาพักเที่ยง บริการฟรี Wi-Fi จุดบริการน้ำดื่มกาแฟ และนอกจากนี้ประชาชนยังสามารถแสดงความคิดเห็น ร้องเรียน ร้องทุกข์ และปรึกษาปัญหาได้หลายช่องทาง เช่น ตู้รับฟังความคิดเห็น การส่งข้อความผ่านเฟซบุ๊กที่ว่าการอำเภอวังน้ำเขียว จุดบริการประเมินความพึงพอใจในการรับบริการ ซึ่งข้อมูลดังกล่าวได้นำมาบริหารจัดการแก้ไขอย่างเป็นระบบ เพื่อรองรับการปรับเปลี่ยนสู่การบริการที่ดีขึ้น การให้บริการระบบออนไลน์ สามารถเข้าใช้บริการได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นการขอรับบริการผ่านแอปพลิเคชันไทยดี โดยไม่ต้องเดินทางมาถึงที่จุดบริการ เว็บไซต์การให้บริการทางธุรกรรมแบบออนไลน์ 22 รายการ การร้องเรียนร้องทุกข์ผ่านเว็บไซต์ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ มีการให้บริการออกหน่วยเคลื่อนที่ในการทำบัตรประชาชน มีการจัดตั้งหน่วยเคลื่อนที่เร็วในการแก้ปัญหาเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ในพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มประสิทธิภาพของผู้ปฏิบัติงาน โดยมีการประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้รับฟังปัญหาอุปสรรคในการทำงาน เพื่อพัฒนาศักยภาพของบุคลากร เพื่อให้สามารถบริการประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ที่ทำการปกครองอำเภอวังน้ำเขียว ได้ให้ความสำคัญกับเจ้าหน้าที่ โดยมีการสร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงาน เพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจในหน้าที่ที่รับผิดชอบ และช่วยส่งเสริมการทำงานของเจ้าหน้าที่ให้ดียิ่งขึ้น โดยดำเนินการผ่านการจัดกิจกรรม เช่น การมอบของขวัญ และการจัดสรรค่าตอบแทนเพิ่มเติมให้กับผู้ปฏิบัติงานในเทศกาลต่างๆ มีการจัดประชุมวางแผนภัยพิบัติ แผนการปฏิบัติป้องกันและลดอุบัติเหตุ รวมทั้งมีการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับแผนการบริหารความต่อเนื่อง BCP ให้กับเจ้าหน้าที่ภายในหน่วยงาน มีการวิเคราะห์ประเมินความต้องการคนที่จำเป็น และจัดสรรบุคลากรให้เหมาะสมกับงาน เพื่อให้เกิดความประทับใจแก่ผู้รับบริการ ที่ทำการปกครองอำเภอวังน้ำเขียว พร้อมพัฒนางานบริการตามแนวทางศูนย์ราชการสะดวก เพื่อมุ่งสู่การเป็นอำเภอยิ้มสุขใจ ทั้งผู้รับและผู้ให้ตามมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก GECC